ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอ่อวันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ้งควายพี่น้องเฮา มาเรียกเบิ้งควายอีกแล้วสำหรับผู้ที่มาควายเอ่อควายโคมพี่น้อง ควายโคมควายแม่ลูกนะครับเนี่ย วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ้งเลยสาม หัวใจแล้วก็สามชีวิตพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ อ่า เจ้าของเพิ่นก็บ่บ่ได้เลี้ยงหลายตัวนะครับเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ วันนี้ว่าช่วงนี้มันอยากแล้งจักหน้อยแล้วก็เพิ่นเริ่มไถหดไถหดหน้าพี่น้องครับบ่มีหม่องบ่มีหม่องผูกพี่น้องมีผูกตั้งแต่อยู่นี่หาหญ้ามาให้กินเราก็เลยว่าถ้าเทียมมีผู้มักนะครับมีผู้มักอยากได้ไปเลี้ยงอยากได้ไปดูแลต่อพี่น้องเฮา อ่าเพิ่นโทรหาผมผมก็ มาเบิ่งซอยเนาะพี่น้องเนาะเอามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อน สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าซื้อวางได้ก่อนเนาะ
อ๋อ ชื่อว่าเตือนใจค่ะ ชื่อว่าจุกเด้อค่ะ
อ่าพี่จุกเนาะ
ค่ะ
พี่จุกเฮาอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านหนองหว้าชื่นชมเรานี่ล่ะค่ะ
บ้านน้องหว่าขึ้นตำบล
ชื่นชมค่ะ
ชื่นชมอำเภอ
ชื่นชมค่ะ
อำเภอชื่นชมเป็นให้ว่าเฮาอยู่ในเนี่ยในตัวในตัวเมืองไงเนาะ
แม่นค่ะ
ในตัวอำเภอเลยเนาะ
ค่ะ
ชื่นชมจังหวัด
มหาสารคามค่ะ
มหาสารคามเฮาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
โอ้บ้านไกลเรือนเคียงพี่น้องครับห่างกันประมาณ ห้าสิบโลได้ <laughs> อ่า บ่บ่บ่เบาหลายยายห้างพี่น้องครับถามเลย ราคานี่เปิดไปหลายปานใดครับเนี่ย สามสามตัวนี่
สามตัวบ่ค่ะสามสามตัวนี่
ยกเลย
ไอ้ แสนแปดค่ะ
หนึ่งแสนกับแปดหมื่นนะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งแสนกับแปดหมื่นอ่าตัวนี้เป็นลูกตัวใหญ่เขาตัวแรกมั้งครับ
แม่นค่ะ
อ่าเป็นลูกของพ่อใดเนาะครับ
ไอ้ของกรมปศุสัตว์ค่ะนั่นตัวนั้นค่ะ
กรมปศุสัตว์เนาะ บานนี้ตัวน้อยนี่เด้ครับ
ตัวน้อยของไอ้เบิ้มค่ะ
ตัวนี้ตัวน้อยนี่เป็นเบิ่มพันล้าน
ค่ะ
ได้จักเดือนแล้วเนาะครับ
ได้สองเดือน สองเดือนกับสามมื้อค่ะ
อ๋อสองเดือนกับสามมือ
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องเขาเป็นตัวแม่นะครับเนาะให้ว่าสามตัวนี่ตัวแม่หมดเลย
แม่นค่ะแม่ค่ะ แม่หมดเลยค่ะ
แล้วบัดนี้ตัวนี้นี่คือได้ลูกสองตัวเท่านี้มั้งครับนี่
แม่นค่ะ
ได้ลูกสองตัวเท่านี้ความสูงของแม่เขาได้ครับนี่
ร้อยสามสิบหกค่ะ
สามสิบหกเนาะ
ค่ะ
ร้อยสามสิบหกลำยาวดีพี่น้องครับอ่าให้ว่างามบ่กับพี่น้องพิจารณาเอานะครับผมก็เป็นซื้อนะครับแล้วก็เบิ้งให้ได้ซ้ำนี่พี่น้องเฮาผมก็ได้ถ่ายรอบๆให้ก็เป็นตัวดีพี่น้องครับขนาดเขาให้นมนี่แต่ว่าบ่จอย แล้ววันนี้ผมมาสังเกตเบิ้งหม่องหนึงคือเขาเป็นควายสายน้ำนมพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเทียโตเด้อพี่น้องครับ เอาผมได้เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปเหรอ
บอค่ะ
บ่ดิเนาะเบอร์หยังก็คือครับ
ค่ะ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
สี่แปดหก เก้าหกสี่แปดค่ะ
เอาไหม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า
เก้าหกสี่แปด
เก้าหกสี่แปด
ค่ะ
นี่พี่จุกพี่น้องเฮามาเบิ้งวันนี้มาเบิ้งรายละเอียดแต่ละตัวเบิ้งตัวแม่เขา เบิ้งดูพี่น้องเฮานี่ความสูงก็ร้อยสามสิบหกนะครับเนาะ
ค่ะ
ร้อยสามสิบหกก็เป็นควายเนื้อหนังดี เป็นควายเนื้อหนังดีกับว่าเป็นควายพันใหญ่ว่าเป็นควายพันสูงพี่น้องครับเป็นควายให้ว่าเป็นควายพ่อเลี้ยงพ่อไปพัฒนาต่อ ไอ้บานี้อัตลักษณ์เขา ตาเต็มนะครับโอ้ผมทายหย่อนเสียงตัวนี้นะตาเต็มตาเต็มใหญ่นะครับข้อสองอ่องเออเผาใหญ่พี่น้องเฮา แล้วก็ใส่ถุงเท้าขาวกำไรหนาหลังครบเลยพี่น้องครับได้การ วงเขาของเขานี่เป็นวงเขาทรงเขาอุ้มบาทนะครับนี่ เป็นควายสดๆอยู่ด้วยพี่น้องเด้อสดๆเลยเนื้อหนังดีตัวนี้ เดี๋ยวผมสิวนไปทางถ่ายมันก่อนว่าหันมันมันเขามุมดีอยู่บัดนี้มันย้อนแสง เชื่องดีด้วยครับเนาะ เชื่องดีหูดีด้วยครับเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้ได้การได้การ
หูดีกินหญ้าดี
จูงออกมาแดดจังน้อยนะครับจูงออกมาแดดเลยบัดนี้
หญ้านี่บ่หิ
มันมันนั่นมันจะได้ล่ะมันมันมืดมันมืดโพด
มันห่ม
<laughs> มันห่มโพด นี่ให้พี่ให้น้องเขาได้เห็นชัดๆเนี่ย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 โอ้แม่ไหม ได้การพี่น้องเขาพ่อเลี้ยงนะครับเป็นควายพ่อเลี้ยงเป็นควายสิว่างามบ่กะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับสำหรับผู้ที่อยากได้ไปเลี้ยงอยากได้แบบ จังซี่นี่ผมว่าคุ้มนะครับมันเป็นมันเป็นสามตัวเนาะบัดนี้ตัวตัวแม่เขานี่มีอาการหยังไปครับนี่
สามตัว มีขึ้นเท่ยนึงแล้วค่ะอยากเป็นนั่นขึ้นเท่ยนึงแล้วค่ะแต่ว่าลูกมันน้อยก็เลยบ่ทันได้เซิงค่ะ
ขึ้นเที่ยนึง อ๋อว่าทันได้ว่าทันได้เสื้อว่าทันไปสมเนาะ
ค่ะรอบสองนี่ก็สิพอดีละค่ะ
แมนแมนแมนมีไอ้ขวัญหาบเงินหาบทองตกสวงตกสวาบเหล่าแตกพี่น้องครับครบเลย แล้วก็มีไม่ห่างเปิดสินเลยพี่น้องครับนี่
ค่ะ
คู่หนึ่งเลย นั่นลูกเขาบ่ลึงปานใดเนาะครับลูกบ่ทันบ่ทันไอ้
บ่ค่ะมันน้อยอยู่แต่น้อยที่แรกลึงบัดนี้เอาไปมาบ่ทันได้ลึงปานใดค่ะ
อืมเฮาเฮาบ่ค่อยมีเวลาได้เล่นมันดิครับ
อยากเป็นอยาก แม่นค่ะบ่มีเวลาได้เล่นเพราะว่าทำงานซุคนแหมค่ะ
อืม อันนี้คือควายบ่ได้แต่งได้เติมมาเด้อพี่น้องเด้อแต่ขนาดเข้ายังบ่เปลี่ยนนะครับนี่คือปกติแบบผมมาก็บ่ได้เตรียมหยังเลยก็คือจับจูดเลยเด้อพี่น้องนี่
เออ
<laughs> แต่ว่าได้การพี่น้องครับได้การได้การกับความสูงร้อยสามสิบหกก็สิใหญ่ไปกว่านี้อยู่ดอกพี่น้องเฮาที่ว่าได้ลูกสี่ ลูกสี่ลูกห้าไปก็สิตัวใหญ่กว่านี้อยู่นะครับแต่ว่าผมว่า เบิ่งการส่งลูกเขาโลด พูดนะ สองเดือนนะครับแข้งขาใหญ่ฮึกดี เนื้อหนังมาเต็มพี่น้องเฮานั่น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  พูดนะแข็งแรงพร้อมพูดนะท้ายนี่บู๊ม่นปันบักนาวพี่น้องครับเบิ่ง พูดนะเงาหางนี่สวดมาต่อเลยพี่น้องครับพูดนะ โอ้ได้การเด้ผมจะถ่ายพี่น้องเบิ่งไกลๆเด้ พูด โอ้งามครับงามลูกงามให้ลูกงามอยู่ สมมีแม่ห่างเปิดสินอยู่พุ่นลูกเบิ่ม ตันจิลือเลย อ่าตัวนี้เป็นลูกแรกเขาเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกแรกเขาก็สิบอกง่ายๆว่าเป็นเป็นควายห่วมน่องนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ห่วมน่องแล้วนะครับแข้งขาดีพี่น้องครับแข้งขาดีเรียบดี
มีขวัญคือกันกับแม่ล่ะ
ได้การ เรียบน้อยกอดดีขวัญนี่อยู่กลางเลยพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่เราแตกพี่น้องนี่กลางสวงเลยนะครับ หาบเงินหาบทองมี ขวัญสองทางมีหนึ่งดอกนะครับ เอ่อตาแต้มแก้มจ้ำโอ้ข้อหนาดี ฉีดยาท้ายพยาธิมาเทียบบ่นี่แม่
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
บำรุงอีกหน่อยเด้อครับเด้อ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าเทียบผู้อยากได้ไปเอาไปบำรุงต่อพี่น้องเฮาเบิ่งข้อเบิ่งหนังข้อเขาครับพุ่น เบิ่งหนังข้อเขาพี่น้องเฮานั่นหน้าตาดีนะครับหน้าตาดีเป็นลูกควายกรมปศุสัตว์ โอ้ ควายตัวนี้ทรงลูกดีเติบด้วยครับถ่ายดีเติบด้วย ปุ่นพี่น้องมึงเอา นั่นครับ อืมพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าเทียมีผู้มักราคานี่เฮาคุยได้บ่ครับ
คุยได้ค่ะ
คุยได้เนาะ
ค่ะราคาต่อรองกันได้ค่ะ
อันนี้เป็นราคาเป็นราคาเปิดเป็นราคาห้องนะครับเนาะ
ราคาเปิดค่ะ
ผู้อยากได้ก็อยากได้ที่ให้ว่า ให้ว่าดีละไปให้ว่าเป็นราคาดีละพี่น้องครับผู้อยากได้ก็อยากให้ได้อยากได้ดีนะครับ บัดนี้ผู้อยากได้ควายนั่นให้กันซ้ำใดสมเหมาะสมกันซ้ำใดมาเบิ่งเอาพี่น้องเฮา นี่ครับ
โทรคุยต่อรองราคากันได้ค่ะ จั่งว่ากันค่ะ
อ่านั่น
มาเบิ่งควายแล้วต่อรองราคากันได้ค่ะ
แมนแมนแมนครับแมนแมนแมน อ่ามันเป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็สุดแล้วแต่คนสองคนสิพอใจกันเนาะครับเนาะบัดเนาะ
ค่ะ
<laughs> ผู้มาควายให้ได้ซ้ำใดผู้อยากได้เงินนี่สิเอาซ้ำใดก็จังคุยกันพี่น้องเฮาเนี่ยผมเน้นชมตัวจริงนะพี่น้องเด้อเน้นชมตัวจริงนะครับมาเบิ่งเอาเนี่ยพี่น้องครับสามชีวิตนะครับสามตัวสามหัวใจ
แม่หมด
แม่มดล้วนๆนะครับเอาไปนี่คือพร้อมขยายฝูงพร้อมที่สิตั้งโตได้เลยพี่น้องเฮาเนี่ย ได้การ มาต่อเอาพี่น้องอันนี้เป็นราคาห้องเพิ่นนะครับ เอาพี่น้องสนจิตสนใจกันโทรมาสอบถามนะครับ กับเจ้าของควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ